สวนสัตว์ นี่ไง มีหมูเด้งแบบเป็นรูป นี่ ชึง หมูปิ้ง หมูเด้งมัมมัม ไม่ใช่หมูปิ้ง
หมูเหลี่ยม
ไม่ใช่
ก็เห็นเป็นสี่เหลี่ยม
หมูเด้ง คุณหมูเด้งแค่รูปไง ก็ชอบอันนี้มากกว่า ตืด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  สมจริงดี ฮะ <laughs> สมจริงตรงไหนรูปภาพเนี่ย
โอเคสุดยอดไปเลย
จะว่าไปลงคลิปหรือเปล่า
ลงดิ
เอฟ ซี อีกละอ่ะอย่ามาจับหนูนะ เล่นด้วยหน่อย แล้วมีอันนี้คืออะไรอ่ะ โน โนอะไรวะเนี่ย ต้องเอียงคอ โรงเรียนบ้านหลังที่สิบเก้า โรงเรียนคุณภาพศรีธัญญา เดี๋ยว รับสมัครครูอีกหนึ่งก็ได้เวลาเป็นครูแล้วเหรอ
สมัครครูครับ
มันถึงเวลาที่เราจะเป็นครูแล้วสินะ จากที่เป็นแต่นักเรียน ต้องแต่งตัวเป็นครูด้วยนะคะ ทำตัวให้สูงด้วยค่ะ อ่าฮ่า
โอเคครับโชคดี
ทำไมต้องแต่งตัว เป็นครูเขาใส่ชุดไหนสอนก็ได้ จบละ เส้นทางเป็นครูของเรา ร้านบิงซูไอติมชานมไข่มุกชาบู เดี๋ยว <laughs> ทำไมมันมีชาบูมาแปลกๆเหมือนไม่เข้าพวก
ร้านเปิดยังครับ
อ้าวก็นี่ไม่ใช่เหรอเนี่ย บ้านหลังที่สิบแปดมีชาบูขาย คุณคือเจ้าของนี่ไง นิ่ง เกมหมาหมา
หุบปากไอหางปลา
ปลา พิมพ์จะให้หุบปากยังไง <laughs> ฮ่าฮ่า
ไปเช็คตาก่อนไปฮ่าฮ่าฮ่าบวก
มุงเบียวอะไรวะ ดูการ์ตูนเยอะหรอ ใครคนนี้โดน โดนสามสาวลุม
เดียงไปเช็คเดี๋ยว
เฮ้ย ไปเช็คอะไร ฮ่าฮ่าฮ่า
ตืดๆรอเดี๋ยวกูมา
ครับอ้วน เดี๋ยวรอ
ฮ่าฮ่าฮ่าบวกอ้วน
แต่ละอย่าง
เรียกสน่ารักเชียวฮ่าฮ่า
อ้วนไขมันอุดตัน เฮ้ย มาแล้ว
ทำอะไรกันครับ
อ้าว ก็คุณบอกให้เขารอไม่ใช่เหรอ แบงค์เด็กเบียว <laughs> ใครไปเขียนไป ยืนไง
ครับ
ก็คือคนนี้ชื่อแบงค์นะ เมื่อกี้เขาเขียนชื่อบนหัวอยู่ใช่ไหม แต่เขาเปลี่ยนละ ครับเฉย แบงค์อ้าวนี่ไงเขียนใหม่ละ ตืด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 ร้านโดนัท
ซื้อโดนัทครับ
นี่เรียกว่าร้านเหรอ เหมือนคุณจัดเป็นงานวาเลนไทน์ <laughs> สวัสดีครับคุณอย่ามัวแต่เลี้ยงลูก นี่คือลูกของคุณใช่ไหม
โดนัทโดนัท
เปิดร้านทำไม ถ้าไม่ขายของ โดนัท โดนัทยังมีรู ระวังโดนปล้นนะ
เดินแบบประกวดรับสมัครคนเดินแบบ
โอ้ยนี่มันตัวใหญ่จัง นายเล็ก ไม่เล็กแล้วล่ะ แต่ยังไม่พอนะครับ ผมเผลอหลับ
นี่มันวันพีชนะ
ตื่นมาก็ตีสี่แล้วคารัน
วันพีชนะ
ผมได้ยินเสียงคนเคาะประตู ดังก๊อกก๊อก คืออะไรคนนี้มาเล่าเรื่องเหรอ ผมเลยไปเปิด
ครับเจอไหม
เปิดมาผมเจอเจ้าของบ้านที่มีศพสามคนหน้าบ้านครับ
โอ้ยขนลุกเลยครับ
ใช่ไหมพี่แจ็ค
หยุดสิคะมันคือของตกแต่งวันฮาโลวีนค่ะครับเป็นประสบการณ์ที่น่าขนลุกมากเลยครับ
ฟังสิ ผมก็ขนลุกเหมือนกันเมื่อรู้ว่ามันเป็นความฝัน <laughs> สรุปอะไรเรื่องที่เล่าเป็นแค่ความฝัน
ฉันจะบอกเองว่ามันคืออะไรของตกแต่งวันฮาโลวีน
ขอถามนะครับ
มาเลย
ถามมาสิ
หายตัว
อ้าวเรียบร้อย
ฮอฮอฮอ
ชิ่งมันชิ่งแล้ว ร้านน้องขายขนมค่ะ เปิดแต่ทำไมมันมืด
ร้านปิดแล้วเหรอครับ
เปิดครับ
ทำไมร้านมืดจังครับ
หรือว่าคุณทำเป็นธีมฮาโลวีน อ้าว เปิดไฟละ พี่รับเลี้ยงหนูไหมคะ อะไรเนี่ยอลิสาป สี่ครับ ผู้หญิงแต่ชอบพูดครับ รับเลี้ยงหนูหน่อยนะคะ ไม่มีคนเลี้ยงอ่ะ ชื่อโคตรยาว
โอเคค่ะ รับก็ได้ค่ะ มีขนมอะไรแนะนำครับ คุณอยากได้อะไรเหรอคะ
เดี๋ยวหนูช่วยขายนะคะ
อยากได้ขนมที่อร่อยที่สุดในร้าน ขอบคุณค่ะ ช็อกโกแลตหรือเปล่า
คุณยังไม่มั่นใจหรอ ช็อกโกแลตหรือเปล่า อร่อยสุดในร้านอ่ะ
อยากได้อะไรเหรอคะ
ให้พี่กดให้เป็นเพื่อนร่วมห้องหน่อยนะคะ
อยากได้ไหมคะ จะให้เอาให้ขาละยี่สิบบาทค่ะ
โอเค one ยี่สิบ buck ยี่สิบ buck เดี๋ยวแปลกัน โอเค ฉันต้องการยี่สิบเหรียญ
ทำไมฟังรู้เรื่องอ่ะ
เปิดแปลป่ะ โอเค
อยากได้อะไรไหมคะ มีโดนัท มีขนม แล้วก็มีช็อกโกแลต แล้วมีคุกกี้ค่ะ
พี่กดให้หนูเป็นเพื่อนร่วมหน่อยค่ะ
อืม ฉันต้องการขอโหล มีขนมอะไรอร่อยบ้างครับ
ทุกคนเมินผมแล้วอ่ะ
มันคืออะไรเหรอคะ ช็อกโกแลตฉันต้องการ มีเมนูไหนแนะนำบ้างครับ เอาคุกกี้ก่อนได้ไหมคะ ไม่มีช็อกโกแลต มีแต่โดนัทไส้บลูเบอร์รี่ค่ะ ช็อกโกแลตครับ โอเคครับ
ขอบคุณ
จ่ายเงินมา ยี่สิบบาทนะคะ
ได้ช็อกโกแลตแล้วครับ
ช็อกโกแลตยี่สิบบาทค่ะ
อ้าว เป็นผู้หญิงเหรอ
ช็อกโกแลตคุณเหนียวติดฟันมาก ร้านนั่งเล่นชื่อร้านนะคะ ที่จริงเปิดร้านอาหาร เอากะเพราฟักทองไม่ใส่พริก
ไม่รู้อะเขาไม่น่าจะสนใจหรอก เราก็สั่งไปงั้นแหละ
เค
อ้าว <laughs> ใครมารับออเดอร์ เฮ้ย เจ๊ตัวจริง
เจ๊สวยที่สุดในโลกละรำคาญ
น้องยอมรับทุกจริง ไหนกะเพราฟักทองผมอะแต่จริงๆผมก็ไม่อยากได้หรอก ผมแค่จะแอบมาดูพวกคุณคุยกัน
รับอย่างดีค่ะ สั่งไปตั้งนานแล้วครับอ๋อขอโทษจ้า
อ๋อไปแล้ว อ๋อ ห้องครัว ก็มันมีคนนึงมารับออเดอร์แล้วหายไปไหนไม่รู้ ได้แล้ว ผมเดาได้เลยว่าเจ๊ไม่รู้หรอกว่าเจ๊ทำอะไรให้ผมอะ
เอามันคือวางบ่ได้ มันเป็นปกติของโต๊ะนี้ วางพื้นเลยเจ๊ลูกแป๊บหนึ่งเจ๊เปลี่ยนโต๊ะก่อน
เออโต๊ะนี้น่าจะวางได้นะ เอออย่างนี้หน่อย เฮ้ย ไม่ต้องกินข้าวตรงพื้นแล้วเว้ย
ว่างได้ละ แซ่บบักคัก ขอบคุณหลายเด้อจ้าบ่เป็นหยังเฮาเข้าใจ จ้า คิดเงินได้จ้า
เศร้าบาทพ่อจ้ะ
เอาไปโลด ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ครูคนนั้นนิสัยไม่ดี ผมอ่านไม่ออกอ่ะ
เราไม่ได้นิสัยไม่ดี อยู่ดีๆ เธอก็มาทำใส่ร้ายแบบนี้ทำไม
ครูคนนี้มันนิสัยไม่ดี จะไม่ได้จริง ดิ้น เกิดดราม่าแล้วทุกคน ผมมาแล้วมาเรียน สร้างภาพ ทำเป็นคนดี
นักเรียนอย่าเพิ่งเข้าใจผิด
ตอนกูสร้างงานกูเป็นไรฮะ
คือครูยังไม่ได้ทำบักเจไม่ปลุกเลยอะ
สร้างโรงเรียนยังทำตามเลย
ครูเป็นไร แล้วตอนนี้เธอยังสร้างไหมล่ะ ใจเย็นใจเย็น
กูไปแดกข้ามจ้า ข้าว อะไรอะสร้างตามเพื่อ
เขามาใส่ร้ายครู
ตืดตืดตืดใครอะครู ทำไมคะ ใส่ร้ายเหรอครูเป็นไรไม่รู้
คนไทยรักกันไว้เถิด
เวลากูด่าใครไม่เคยใส่ร้าย หยุดร้องก่อนไหมเอ่ยทำตัวมึงเอง
รายงานข่าวให้ฟังแน่
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
แล้วคนอย่างเยอะ เพราะมันอยู่ตรงข้ามกับร้านอาหารเจ๊ยังไงล่ะ
ทำไมป้าหน้าเหมือนลุงโทนี่จังอะครับ
ป้าไหนวะ
ฮ่าฮ่าฮ่ากูไม่ต้องไปแคร์เสียงนกเสียงกาหรอก ใช่
แม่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 พวกเราคือเกย์ตัวจริง
สวัสดีค่ะข่าวช่องเจ็ดวันเสาร์นี้นะคะ โอ้ยร้องไห้ไม่หยุด ไม่รู้เรื่องก่อนหน้านี้ ฮ่าฮ่า
เขาเรียนได้ยังฮะผมอยากเรียน วันนี้น่าจะไม่เล่นน่ะ
เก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 วันนี้วันศุกร์ค่ะ
เฮ้ยครูยิงแล้ว ครูยิงคนนี้แล้ว
ว้าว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 
เฮ้ยเฮ้ย
พิมพ์ผิด กูไม่ตายหรอก
ไม่เรียนใช่ไหม
อุ้ยพูดผิดไม่เป็นไรหรอก
ตืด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 
ครูพิมพ์คำหยาบแล้ว ครูโมโหแล้วถือปืน ว้าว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 
ใจเย็นวางปืนลงก่อน
ตอนนี้ฝ่ายคุณครูได้ชักปืนขึ้นมายิงอีกฝ่ายหนึ่งแล้วนะคะ
อ้าวแต่ครูทำไมหมอบ
สร้างภาพ
เอฟ ซี ใครมา เอฟ ซี แถวนี้
รายงานสถานการณ์ตอนนี้นะคะ
อ้าวเจ๊เจ๊ก็กลายเป็นนักข่าวแล้วเหรอ
ครูมิลลี่หาย
เมื่อมีครูผู้หนึ่งเปิดโรงเรียนอยู่ดี
คุณฟังคะ อีนั่นมันเปิดตาม
ๆ เปิดตามเปิดโรงเรียนเนี่ยเหรอ
ใช่คะ
อ้าวแล้วเปิดโรงเรียนตามไม่ได้ อ๋อเปิดโรงเรียนตามคงไม่ดี
ตืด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 แล้วประเด็นมันอยู่ตรงไหนคะ อีบ่นมันสติไม่ค่อยดี นั่น
ตัวต้นเหตุอยู่นี่นะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราว่าต้องมีห้องอะไรเนี่ย ห้องเจรจาไหมคะ เดี๋ยวจะพามันไปหาหนุ่มกรรชัยคะ
วันนี้ไม่มีใครมาเรียน อ้าวโดนแบนละ
สมน้ำหน้า
เลิศต่อแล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 
เลิศค่ะ
โอเคนะครับ แค่การเปิดโรงเรียนตามกันก็เป็นเรื่องเลย
พูดออกข่าวเลยคะ
คือเขาอยู่ดีๆเขาก็มาใส่ร้ายค่ะ
อ๋อเหรอ
หลบให้หมด อย่ายิงกันเลย
ยิงหาสวรรค์วิมานอะไร
เอาไว้ แล้วทำไมแบ่งไปทางนู้นแล้วอ่ะ ครูยังอยู่นี่
ชาวไทยบอกเพื่อนด้วยว่าวันเสาร์เรียนพิเศษ
ครับ
อย่าคิดที่จะทำอีนั่นมัน ตอน no
แต่ละมือแต่ละ day
นั่น มันทะลุคอฉันไปตั้งนานแล้วค่ะ อีข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ย เจ๊ก็เอาเขา นี่มันบ้านป่าเมืองเถื่อน
เลิศค่ะ มามีมึงตาย
ผู้บริสุทธิ์ต้องมารับกรรม อ้าวแล้วครูก็นอนตายให้ด้วยนะ
ไม่ ใครก็ได้จะเอาลงมา นักข่าวไม่หาให้นะ ตอนนี้ยิ่งสนุก กูไม่อยากฟัง ให้มันเดินไปลงศพเอง เหม็นเน่า
ทำไมเอาไอ้เจ๊ไปสับ สรุปกลายเป็นลุมครู
ทุบกี่ เอาขวานจกกี้
ไอ้พวกนี้มันโหดจังวะ
ทำไมเราต้องเจอเรื่องร้ายๆในเราขึ้นสวรรค์ด้วย คืออะไร ขึ้นสวรรค์กูรั่ว ไปสวรรค์แล้ววะ
สมัครเรียนครับ ไม่น่าจะใช่เวลามาสมัคร
อย่าให้กูเจอในนรกกูตบมึงแน่ Oh no เรื่องจริงผ่านจอ ขำไร แม่เราเป็นตำรวจนะ มาดิ
เฮ้อโรงเรียนแตกแล้ว เขายุบโรงเรียนละ
อีจน อีขอทาน
คนนี้ก็เครียดแค้นเขาเกินไปหรือเปล่า เขาแค่เปิดตาม
ทุกคนมากระทืบมัน <laughs> โคตรนักเลงอ่ะ อ้าวเราก็ดันทำอย่างนี้ด้วย อ๋อ นี่ไง ดันแต่งตัวแบบนี้ ครูทำอะไรเนี่ยครู
ขอโทษ
อ้าวครูขอโทษแล้ว
ทำไมครูต้องเจอเรื่องลายๆด้วย
ดูเหมือนว่าคนนี้จะไม่สนใจครูแล้ว มาคุยกับเจ๊ ถ้าจะเข้าเซเว่นชอบซื้ออะไรมากที่สุด ครีมซอง เคยมีคนแอบชอบตัวเองแล้วมาสารภาพรักไหม มีค่ะ เพิ่งเลิกไปเมื่อวาน เจ็บจี๊ดเลยค่ะ
ทำบุญทำทานหน่อยค่ะ
<laughs> ครู ครูเปลี่ยนชื่อได้ละ ครูไม่น่าจะเป็นครูได้แล้วตอนนี้
ทำบุญทำทานหน่อยค่ะ
ครูผมให้
ผมให้สิบบาท ขอบคุณค่ะ
ไม่แต่ครูนี่ก็แบบไม่ต่อล้อต่อเถียงกับคนนั้นนะ ไม่ด่ากัน แต่ครูนี่ยังเปลี่ยนบทไปเป็นขอทานต่อ ยังเล่นต่ออะไรอย่างงี้ ไม่ไม่ด่ากัน ไม่ด่ากับคนนั้น เอาครู นักเรียนงง จากครูกลายมาเป็นขอทาน
ขอฝากลูกหน่อย
พักบ้านผมได้มีห้องว่าง เอาเว้ย ครูตาย ครูตายแล้ว ฝากลูกด้วย ฝากลูกของครูด้วยนะ โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ะบะ